ก็หลังจากที่พอโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกคลอดออกมาเดือนกันยาใช่ไหม เขามีฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพด้วย ตอนแรกเนี่ย ครั้งที่ 48 คุณจำนงโปรแกรมเนี่ย จริงๆวางไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคม ในช่วงแรกเลยนะแต่ว่า ต้องเลื่อนออกไปแล้วก็ประชุมใหม่เนี่ย คุณพาทิต ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเว้นไว้ให้ฟีฟ่าเดย์นะยังไงเนี่ยไม่ว่าบอลโลกจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ต้องเตรียมแมตช์กระชับมิตรไว้ก่อน แมตช์กระชับมิตรผมว่าน่าจะเอาเป็นคงเป็นคิงคัพแหละฟีฟ่าเดย์เสียบเข้ามา
ช่วงไหนอ่ะ
เฮ้ยคิงคัพน่าจะเสียบเข้าไปตรงฟีฟ่าเดย์
ช่วงไหนอ่ะ
ในช่วงเดือน
ไหนในข่าวเขาบอกไว้ป่ะ
กันยาในช่วงเดือนกันยานะฟีฟ่าเดย์เนี่ยเขาบอกว่าประกาศจัดบอลโลกเมื่อไหร่ทุกชาติก็ต้องเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฟุตบอลโลกก็คือเอาคิงคัพเข้ามาเสียบตรงฟีฟ่าเดย์นี่แหละ เดี๋ยวก็ต้องดู แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟีฟ่าเขาไม่คลอดอะไรสักอย่างเลยคุณจำนง
ก็
มีแต่
ไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นอย่าไปโทษฟีฟ่าไม่ได้คุณจะไปโทษฟีฟ่าไม่ได้คือณวันนี้เนี่ย เรารู้ว่าเอเชียก็กำลังทำอะไรเกาหลีเริ่มมีญี่ปุ่นเริ่มจัดเวียดนามทำไอ้มีบอลลีกอะไรเงี้ยของเราซึ่งไปกำหนดไอ้
ครับ
กันยาอะไรเนี่ยและอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเองต่างหากที่จะต้องทำเนี่ยถูกแล้วคุณพาทิตย์ทำถูกแล้วตรงที่ว่า
คือทุกอย่างมันต้องรอฟีฟ่าก่อนคุณจำนง
คุณต้องกำหนดโปรแกรม ไม่ต้องรอคุณจะไปรอทำไมวันนี้ถึงถ้าสมมติฟีฟ่าคือคุณจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ทีมชาติก็คือทีมชาติช่วงเวลาก็คือช่วงเวลาเรามีเวลาเราต้องทำนั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามันมีช่วงของที่เขาบอกฟีฟ่าเดย์ซึ่ง
ครับ อืม
บางทีก็บอกว่าชาติโน้นจัดไม่ได้ชาตินี้จัดไม่ได้ยังมีโควิดอยู่อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมติว่าในเอเชียเนี่ยมันเริ่มมีสักก็เท่ากับว่าเราก็ทำได้แล้วล่ะถูกไหมเดี๋ยวมันก็จะมีสมมติฟุตบอลโลกมันก็สามารถที่จะทำได้แล้ว
อืม อืม ครับ เขาบอกว่าเขาก็ประสานไปแต่ว่ามันไม่ได้คำตอบเลยว่าเรื่องน่านฟ้าเรื่องบินเรื่องอะไรมันติดขัดไปหมด
ถู กต้องไงถูกต้อง ถูกเข้าใจ หมดเข้าใจหมดไงแต่ว่าเราเตรียมไว้อย่างเงี้ยถูกแล้วก็คือเรากำหนดไว้ว่าคิงคัพเราก็เตะด้วยอะไรด้วยมันไม่มีปัญหาหรอกนะ
ครับ
คือวันนี้
ครับ
ทีมชาติมันจะมีปัญหาว่าเราไม่ได้ขยับกันเลยไง
อ่าใช่
นะแต่ว่าบอลลีกเราไม่มีกำหนดไว้เลยครับแล้วก็ถึงเวลาจะแข่งได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เดี๋ยวค่อยเลื่อนถ้าแข่งไม่ได้จริงๆนะ
เป็น เป็นอีกเรื่องอย่าไปนะอย่าไปประมาท
ครับ อ่ะ มีอะไรไหมคุณนรงค์เขาบอกว่า
ไม่มีเอ้า
ปีที่แล้วเนี่ยบอลไทยลีกไม่มีทีมกลางตารางครับมีลุ้นแชมป์กับตกชั้นเลย ปีนี้มันแน่นอน
หมายถึงอะไร ปีนี้หรือปีที่แล้ว
ไม่มีทีมกลางปีที่แล้วเนี่ยฟุตบอลมีลุ้นแชมป์ก็มีเชียงรายมีบุรีรัมย์มีท่าเรือ
อ๋อตอนนั้นก็คือว่ามันมีมันคือตอนนั้นแต้มมันไม่ห่างกันไงปีที่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่ใช่ใช่
ปีนี้ แต่ปีนี้ผมมองว่ามันจะแยกกันโดยตรงเลยก็คือลุ้นแชมป์8ทีมหนีตาย8ทีมเหมือนกัน
ผมว่าปีนี้ลุ้นโอ้คุณจำลงให้ลุ้นแชมป์8ทีมเลยเหรอ่ะ
มันก็ชื่อมันก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมชื่อมันก็ได้หมดครับ4 5 6 ทีมเนี่ยคุณเราไม่สามารถตัดใครออกไปได้หรอก
ครับ เขาบอกนะนงสุดหล่อจากสงขลาใช่ไหมคุณจำนง
ครับ มาต่อไป
อ่า น้านง โดนไหมครับคู่แรกเกาหลีเอาวันนี้เกาหลีเตะวันศุกร์เหรอ
ครับเสมอป่ะเสมอด้วยผลเป็นไงใจกูอ่ะ เขาเตะกันอยู่กลมๆๆต้องเอาผลมาให้ลงด้วยนะ
เดี๋ยวผม